ไปดูสีสันที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะครับสำหรับการแข่งขันขูดมะพร้าวลีลาในงานของดีเมืองจะนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างสีสันและก็เสียงหัวเราะให้กับผู้ที่มาเที่ยวงานท่ามกลางความสนุกสนานของกองเชียร์เรียกว่าเต็มเหนียวเลยแหละครับ ที่อำเภอจะนะจังหวัด songkhla ครับได้จัดงานประจำปีของดีเมืองจะนะครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นงานใหญ่ของทางอำเภอจะนะที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ของดีประจำอำเภอนะครับ โดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นชุมชน โดยจัดขึ้นที่บริเวณลานหน้าสถานีรถไฟจะนะ โดยสีสันของงานอยู่ที่การแข่งขันขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายขูดมะพร้าวอย่างที่เห็นกันอยู่นี้นะครับ แล้วก็ต้องประกอบด้วยลีลาด้วย มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน แปด ทีมทีมละ สอง คน ซึ่งเป็นตัวแทนจากตำบลต่างๆในอำเภอจะนะ โดยคนหนึ่งต้องเต้นโยกย้ายออกลีลาตามถนัดไปตามจังหวะเสียงเพลง และอีกคนทำการขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายแบบโบราณ โดยมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน กติกาประกอบด้วยลีลาท่าทางการเต้น สามสิบ คะแนน น้ำหนักของเนื้อมะพร้าวที่ขูดได้ ยี่สิบ คะแนน ความสม่ำเสมอและความละเอียดของเนื้อมะพร้าว ยี่สิบ คะแนน ด้านความสะอาดของเนื้อมะพร้าว ยี่สิบ คะแนน และด้านการแต่งกายของทีม สิบ คะแนน การแข่งขันจะมีระยะเวลา สอง รอบเพลงประมาณ แปด นาที และต้องแสดงลีลาท่าเต้นไปพร้อมๆกันด้วยครับ
บรรยากาศก็เหมือนที่เราเห็นกันเลยค่ะ เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็เสียงหัวเราะ ท่ามกลางกองเชียร์ที่มายืนเชียร์อยู่ทั้งด้านหน้าเวทีของแต่ละทีม ส่วนที่สร้างสีสันให้กับการแข่งขันขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ ก็คือการแต่งกายนี่แหละค่ะ ที่แต่ละทีมก็สรรหากันมาเพื่อจะเรียกคะแนนจากคณะกรรมการสำหรับลีลาเนี่ยมีให้ สามสิบ คะแนนค่ะ แต่ละทีมก็ลีลาสุดเหวี่ยงกันไปเลยนะคะ งานนี้จะเป็นหญิงจะเป็นชายไม่เกี่ยวค่ะ เรียกว่า สามสิบ คะแนนเต็มเหนียวไปเลยพี่นะคะคุณกวินทำให้บรรยากาศในการแข่งขันนะคะก็สนุกสนานเป็นอย่างมากค่ะ หลังจากหมดเวลาแข่งขันค่ะ คณะกรรมการก็จะนำเนื้อมะพร้าวที่ขูดได้ของแต่ละทีม ไปทำการชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีการตรวจความสม่ำเสมอความละเอียดของเนื้อมะพร้าว รวมทั้งความสะอาดของเนื้อมะพร้าวเพื่อจะได้ให้คะแนนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับการแข่งขันขูดมะพร้าวลีลาในครั้งนี้ คณะกรรมการก็เน้นไปในเรื่องของความสนุกสนานให้กับประชาชนที่มาเที่ยวงานของดีเมืองจะนะ ให้ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน รวมทั้งกองเชียร์ที่มาเชียร์กันอย่างสุดมันนะคะ ทั้งที่ออกลีลาเต้นอยู่บนเวทีแล้วก็เชียร์อยู่ด้านล่างอ่าอันนี้คือกระต่ายที่ใช้ขูดมะพร้าวนะคะ
ครับที่เห็นนี้เมื่อสักครู่นี้คืออาจจะมีคนหนึ่งเต้นเป็นหลัก
อืม
แต่ว่าคนขูดเองก็อดอดไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
ลุกขึ้นเต้นด้วยเหมือนกัน
ต้องลุกมาเต้นด้วยเหมือนกันนะครับ
<laughs> ไม่แน่ใจว่าจะได้กี่กิโลนะคะ <laughs> พอลุกขึ้นเต้นจะเป็นส่วนใหญ่
ครับเอามันไว้ก่อน
<laughs> ค่ะ